Food chain แปลเป็นไทยนะคะ แปลว่า ห่วงโซ่ อาหารค่ะ chain แปลว่าโซ่ใช่ไหมคำนี้เนาะ food แปลว่าอาหาร food chain ก็คือห่วงโซ่อาหารนั่นเอง พอเดาได้ไหมว่าเขาน่าจะถามเกี่ยวกับอะไรคะ พอพูดถึงห่วงโซ่อาหารเราก็ต้องนึกถึงตัวละครในห่วงโซ่อาหารถูกไหมลูก ตัวละครในห่วงโซ่อาหารก็จะมีผู้ผลิต ภาษาอังกฤษของคำว่าผู้ผลิตเราใช้คำว่า producer ค่ะคำนี้นะคะ แปลว่าผู้ผลิตค่ะเด็กๆ คำนี้นะ แปลว่าผู้ผลิต เมื่อมีผู้ผลิตที่เป็นพืชที่มันสร้างอาหารเองได้แล้วเนี่ย พอมันสร้างอาหารขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะถูกสิ่งมีชีวิตอื่นมากินใช่ไหมคะ และสิ่งมีชีวิตแรกที่มากินมัน ปกติถ้าเป็นภาคไทยเราเรียกว่าผู้บริโภคอันดับที่ 1 ถูกไหม ภาษาอังกฤษเราเรียกเขาว่าเป็น primary consumer คำว่า consumer คำนี้แปลว่า ผู้บริโภคค่ะ consumer คือผู้บริโภค และมีการระบุให้ชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงว่าผู้บริโภคนี้คือลำดับที่ 1 นะ เขาเลยใช้คำว่า primary primary แปลว่าอันดับที่ 1 ค่ะ หรือลำดับที่ 1 เป็น first นะคะ ที่ 1 ก็คือ primary อันดับ 1 ก็คือ primary เหมือนกัน ในภาพนี้นะคะก็คือ grasshopper ก็คืออะไรคะลูก grasshopper ก็คือตัวตั๊กแตนนะตั๊กแตนมากินหญ้านะคะ ก็เป็นผู้บริโภคอันดับ 1 ต่อมานกค่ะมากินตั๊กแตน เราเรียกนกว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น secondary consumer secondary คำนี้แปลว่าอันดับที่ 2 ค่ะ อันดับ 2 นะคะคำนี้ second นะคะ เด็กๆเคยได้ยินไหม first แล้วก็ second ใช่ไหมคะ และต่อมาต้องเป็น third ถูกไหมคะ third ก็คือที่ 3 แต่เวลาเขาเรียกนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น tertiary consumer นะคะคำนี้อันดับ 3 ก็คือ tertiary consumer ส่วนใหญ่ข้อสอบก็จะออกไม่เกิน 3 อันดับเนี่ยแหละค่ะ อย่างน้อยคำศัพท์ 3 ลำดับนี้ควรที่จะรู้จักนะคะ ควรที่จะรู้จักว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ แล้วก็ในการที่สิ่งมีชีวิตพวกนี้มันกินกันเป็นทอดๆเนี่ยนะเด็กๆ แปลว่ามันก็ต้องมีตัวละครสักตัวหนึ่งที่รับบทเป็นนักล่านะคะ นักล่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น predator และเมื่อมีนักล่าก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่รับบทบาทเป็นเหยื่อตัวน้อยที่น่าสงสารที่โดนล่านะคะ ภาษาอังกฤษที่เรียกว่าเหยื่อก็คือคำว่า prey P R E Y นะคะลูก prey นะตัว R นะคะ prey คำนี้แปลว่าเหยื่อ เมื่อมี predator ก็ต้องมี prey ให้มันล่านะคะอย่างในภาพนี้ก็ถือว่าน้องนกฮูกเนี่ยถือว่าเป็น predator นั่นเองค่ะ น้อง owl นะคะ ก็คือนกฮูกเป็น predator apex คำนี้แปลว่าเป็นปลายหรือเป็นยอดนะคะลูก เป็นยอดนะคะคำนี้นะ หรือว่าแปลว่าปลาย ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหมือนเป็นนักล่าที่อยู่ปลายห่วงโซ่อาหารน่ะ อยู่บนสูงสุดของยอดห่วงโซ่อาหารแล้ว ไม่มีใครกินมันแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็น apex predator คำนี้นะ predator คำนี้แปลว่า นักล่า นะคำนี้แปลว่านักล่า โอเคนะ ส่วนตัวนี้นะคะ น้องเห็ดที่พี่แอมยังไม่ได้พูดถึง เห็ดรับบทบาทเป็น decomposer decomposer คำนี้แปลว่า ผู้ย่อยสลายค่ะ ผู้ย่อยสลาย คำว่า de ในภาษาอังกฤษนะ หนูไปเจอคำว่า de นำหน้าที่ไหน มันมักจะแปลในเชิงตรงกันข้ามอ่ะ แปลเป็นเชิง negative อ่ะ เป็นเชิงปฏิเสธ คือคำว่า compose นะคะเด็กๆ compose มันแปลว่าการเหมือนแบบประกอบร่างขึ้นมาให้เป็นของชิ้นใดชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเรียกว่า compose หรือบางทีหนูเขียนอีเมลเขาจะใช้คำว่าเป็น compose email ใช่ไหม ถ้ามีคำว่า de มานำหน้าปุ๊บ มันเป็นเชิงตรงกันข้ามเลยอะเมื่อกี้ compose แปลว่าสร้าง decompose แปลว่าสลายมันลงไปค่ะ ให้มันกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดังนั้นเห็ดทำหน้าที่ย่อยสลายใช่ไหมลูก ย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิต เราเลยเรียกน้องเห็ดว่าเป็น decomposer นั่นเอง โอเคนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไปต่อตามนี้ค่ะ เอาภาพมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ในเรื่องของผู้บริโภคนะคะ พวก consumer เขายังแบ่ง consumer ออกเป็น 3 พวก ตรงนี้นะคะ ทบทวนกันด้วย ใครไม่รู้ต้องรู้แล้วนะ อันนี้คำศัพท์ที่สำคัญมาก ๆ เลยคำแรกก็คือเป็นสัตว์กินเนื้อค่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกสัตว์กินเนื้อว่าเป็น carnivore carnivore ค่ะเด็กๆ คือสัตว์ที่กินเนื้อค่ะ นึกภาพเหมือนแบบสิงโตกำลังแทะกระดูกม้าลายคาปากจำง่ายๆค่ะ กระดูกกำลังคาปากเลยอ่ะกำลังเคี้ยวกำลังฉีกเลย สิ่งมีชีวิตที่กินเนื้อสัตว์แบบนี้เราเรียกว่า carnivore ค่ะ carnivore แปลว่าสิ่งมีชีวิตที่กินเนื้อเป็นอาหาร ต่อไปสิ่งมีชีวิตขอขยับมาด้านล่างก่อนแล้วกันนะ ไปอีกด้านหนึ่งเลยนะ สุดโต่งไปอีกด้านหนึ่งก็คือมันไม่กินเนื้อสัตว์เลยเด็กๆมันกินแต่พืชค่ะ เราเรียกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ว่าเป็น herbivore herbivore ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหาร เด็กๆดูคำนี้ค่ะคำว่า herb herb แปลว่า สมุนไพรใช่ไหมคะherbivore นึกสภาพเหมือนกินแต่สมุนไพร สมุนไพรคือพืชใช่ไหมลูก ดังนั้น herbivore ก็คือสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหาร มีตัวอย่างนะ ก็อย่างเช่น น้องกระรอก น้องหอยทากเนี่ยค่ะ น้องแพะนะคะ goat นะ พวกนี้ก็กินแต่พืชใช่ไหม แล้วมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชทั้งสัตว์ ภาษาอังกฤษเราเรียกเขาว่า Omnivore omnivore ค่ะ กินทั้งพืชทั้งสัตว์ วิธีจำคือ กินทุกอย่าง กินทั้งพืช กินทั้งสัตว์ เพราะฉะนั้นก็อม อม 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 omnivore นะคะ omnivore กินทุกอย่างเลย โอเคนะสามคำนี้ต้องรู้จักนะคะ กินเนื้อ กินพืช แล้วก็กินทั้งสองอย่างทั้งเนื้อทั้งพืช เรียกว่าอะไรไปทบทวน แล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกันไปแล้วนะคะ ในห่วงโซ่อาหารเราจะต้องมี producer ผู้ผลิต เราจะมี scavenger นะคะ ก็คือสัตว์ที่กินซาก เด็กๆดูคำนี้นะคะสองคำนี้เนาะ scavenger กับ decomposer จะต่างกันนิดนึง ตรงที่ว่า scavenger ตรงนี้จะกินซาก อย่างเช่น นกแร้ง เห็นไหมมันกินซาก ซากสัตว์ สัตว์ที่ตายแล้วคำว่าซากแปลว่าเป็นสัตว์ที่ตายแล้วนะคะ มันจะไม่แบบออกล่าเองอะนะ นกแร้งจะไม่ได้แบบว่าจับปลาเอง ไม่ได้ไปจับกบเอง แต่มันจะไปกินซากสัตว์เป็นอาหาร เราเรียกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ว่าเป็น scavenger ส่วน decomposer ต่างจาก scavenger ยังไง decomposer เนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงพวกเห็ดนะคะ พวกรา พวกนี้เนี่ยมันจะสร้างสารนะคะ พี่แอมโน้ตข้างล่างนะ สร้างสารออกมาย่อยนะคะลูก สร้างสารออกมาย่อยสลาย พี่แอมบังใช่ไหม สร้างสารออกมาย่อยสลาย ซากสิ่งมีชีวิต ซากสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น เด็กๆนึกภาพเวลาตรงไหนที่แบบพื้นป่ามันชื้นๆอย่างเงี้ย สมมติมีขอนไม้ที่มันตายที่มันแบบอาจจะโค่นลงมาแล้วอ่ะ มันอาจจะมีเห็ดมาขึ้นอยู่ตรงนั้น ทีนี้เห็ดเนี่ยหรือราพวกนี้นะคะ มันจะปล่อยสารออกมา มาย่อยให้ไม้พวกนี้มันมีการผุพังเน่าเปื่อยแล้วก็ย่อยสลายกลายไปเป็นแร่ธาตุให้กับต้นไม้ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็น decomposer คือมันไม่ได้กินซาก มันไม่ได้มานั่งแทะกระดูกอะไรอย่างนี้นะ เห็ดกระรา แต่มันปล่อยสารออกมาย่อยซากสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นเกิดการเปลี่ยนสภาพใช่ไหมลูก จากสารอินทรีย์ อินทรีย์แปลว่ามาจากร่างกายเนาะ กลายไปเป็นสารอนินทรีย์นั่นเอง นี่คือหน้าที่ของ decomposer ถ้ายังกลัวลืมนะคะ อันนี้เหมือนทบทวนของภาคไทยไปด้วยนะ มันทำหน้าที่เปลี่ยนสารอินทรีย์ เขียนนะ สารอินทรีย์ให้เป็นสารอนินทรีย์ค่ะเด็กๆ อนินทรีย์แบบนี้ เห็นไหมมีอะนำหน้าในภาษาไทยเหมือนกัน อนินทรีย์แปลว่าเป็นสารที่มาจากสิ่งไม่มีชีวิตหน้าที่ของ decomposer จะเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้ไปเป็นสารอนินทรีย์ โอเคไหมคะ ตรงนี้นะ เอาใครจะโจทย์กลัวโจทย์ไม่ทันกด pause คลิปตรงนี้เอาไว้ โอเคไป ตอนนี้รู้จักตัวละครครบถ้วนแล้วนะคะ และสิ่งที่น้องๆได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะคะ พี่แอมต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ จากคอร์สตัวเต็มที่พี่แอมทั้งสกัดแล้วก็กลั่นกรองเอาความรู้เนื้อแน่นๆมาให้กับน้องๆนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครเรียนในคอร์สเต็มๆกับพี่แอมแล้วเนี่ย ก็สามารถทักไปได้เลยที่ LINE แอดตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในคอร์สนะคะ